สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน บ่ว่าทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดี มื้อนี้สาวอักษร สิพาเลาะอยู่วันที่ 10 เดือนธันวาคม เป็นตลาดตำบลจ้ะ ตลาดตำบล บ้านนาหนองทุ่ม เป็นตลาดน้อยจ้ะอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ เป็นตลาดอยู่ในวัดจ้ะ อยู่ในวัด ตลาดตำบลกะบ่น้อยบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้าพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นกำลัง เริ่ม จัดของบางคนเพิ่นก็ได้ขายแล้วจ้าเพราะว่าเป็นตลาดตำบลเขาเจ้าย่างแต่เช้า
เลยครับมานี่เลยครับแม่
บางร้านเพิ่นก็ได้ขายแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ตลาดนี้ก็อยู่ในวัดไอ้บ้านนาหนองทุ่มเด้อจ้า ชื่อวัดว่าวัดผสมเด้อจ้าพี่น้องวัดผสม บางคนเพิ่นก็ เพิ่งจัดของจ้าจัดของบ่ทันได้แล้วก็มี ทางในนี่ก็จะเป็นพวกไอ้ เสื้อผ้าหน้าแพรเด้อจ้าพี่น้องเป็นเสื้อผ้าหน้าแพร แต่ว่าสาวสอนสิพาเลาะ ไปทางข้างนอกไปหน้าวัดจ้าหน้าวัดจะมีพวกไอ้กับข้าวขายพวกกับข้าวขายพวกบ้านๆ แต่ว่าสิพาไปเลาะทางพุ่น <laughs> ผู้จัดตลาด คนจัดตลาดบ้านนาหนองทุ่ม ผู้จัดตลาดจ้า เสื้อผ้าก็มีหลายราคาเลยจ้าพี่น้อง เริ่มต้นตั้งแต่100 บาทขึ้นไปจ้า พวกเสื้อผ้ามีทุกวัย ใส่ได้ทุกรุ่นจ้ารุ่นน้อยรุ่นใหญ่ มีหมด อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าพวกไอ้ นุ่งไปวัดไปหนีไปหันได้จ้าพี่น้องงามๆ ไปจ้าย่างไปเลยสิพาไปเลาะโซนกับข้าว โซนอาหารบ้านๆเฮาสีๆลายตาแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ด้านแรกขามหวาน พ่อค้าแม่ค้าทั้งพี่เริ่ม ทยอยขายแล้วเด้อจ้าขายของแล้ว ถ้าพุ่นก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งจ้ะ แต่ว่าสาวสอนพาเลาะมาแต่ทางในก่อน มาแต่ทางในก่อนจ้ะ หน้าวัดอันนี้เป็นหน้าวัด เข้าไปทางในก็เป็นพวกไอ้เสื้อผ้านั่นล่ะจ้าที่พาออกมาว่างหัน แต่ว่าสิพาไปทางพี่น่ากิน อันนี้ก็เป็นหมูสดๆจ้ะ หมูสดๆมาใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นข้าวปุ้น
ปูน
ข้าวปุ้นนมจีนนั่นล่ะจ้าพี่น้อง
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อันนี้ปลาจ้อมปลาจ้อมถุงจ้าบาทนี่แม่
ถุง10 บาทค่ะ
ปลาจ้อมนี่ถุงละ10 บาทจ้า ของหวานเด้จ้าแม่
ของหวานกะ 10 ขนมจีนก็ชุด
ของหวานกะ10อันนี้น้ำยาหยังนี่แม่
20จ้านี่กะทิอันนี้ปลา
อันนี้ปลาหยังจ้า
ปลาทู
ปลาทู
ปลา
น้ำยาลาวบ้านเฮานี่ติแม่
จ้า
ถ้าแม่จับเป็นสุดอยู่นั่นสุดจ้าบาทจ้า
20จ้า
พร้อมผักพร้อมน้ำยาพร้อมแม่นบ่แม่
พร้อมผักจ้า
นี่จ้า20 บาทสิได้ทั้งน้ำยาแล้วก็ผักเด้อจ้าผักบ้านๆเฮานี่ล่ะ เพิ่นขายเพียงแค่ชุดละ 20 บาท
แค่ 20 30จ้าพิเศษ30
อันนี้ก็เป็นส้มผักจ้ะ หน้านี่ผักสิออกหลายเนี่ยจักหน่อยแล้วจ้าพี่น้องหน้านี่ ผักราคาถูกๆอันนี้ผักซี่ดอกจ้า นี่บักทั่ว เป็นหนูนาก็มีนะจ้าหนูนาตัวละ จ้าบาทนี่แม่
180ค่ะ
180 บาท อันนี้ปลารสเด้อจ้า
ปลาโล150ค่ะครึ่งกิโล
ปลารส เครื่องกิโล150 บาท
จ้า
แม่ขายดีๆเด้อจ้ามื้อนี้อีแม่เราสิขายกับข้าวพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง
จ้ามุน
ย่างละ10 บาทหมดเลยจ้า
จ้าเขาก็ชี
อันนี้ก็เป็นกล้วย อันนี้เป็นบักอื้อบักอื้อ25 บาทจ้า30 บาทก็มีเพิ่นปะเพิ่นพาเป็นเปียงเป็นชิ้นแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้ส้มปลาจ้อม10 บาท อันนี้ก็ส้มหมูจ้า บัวสงสัยสิถุงละ20 บาท ผักขี้เหล็กดอกผักขี้เหล็กต้ม
อืม อืม
ป๊าดบัดนี้พี่น้องมาจะอ่อนอันนี้จ้าบัดนี้ผักบุ้งมันจะบาทแม่
เออ 10 บาทค่ะ
10 บาทกำละ10 บาทบ่แม่ป๊าดคืองามแท้แม่ผักบุ้งหยังนี่จ้า
จ้า งามใหญ่ จ้า
ผักบุ้งหยังนี่แม่ ผักบุ้งหน้าบ้านเฮาแม่นบ่จ้านี่
บ้านเฮาละ
ป๊าดงามคักงามแน่
ผักบุ้งนาค่ะผักบุ้งนา
ผักหอมก็มีจ้านานี่ผักสิออกหลายเด้อจ้าพี่น้องสิขายถึกๆนึงเด้อจ้าผักดอกขั้นจองก็มีผักขั้นจอง ยาวๆใหญ่ๆเลย
จ้า
อันนี้ก็เป็นผักหอมผักซี่คือกันจ้า
บ้านเนาะผักพื้นบ้านเนาะ
ผักพื้นบ้านนี่แม่ปลูกเองบ่แม่
เองค่ะ
ไอแม่ขายกำละจักบาทจ้า
5 บาทจ้ะ
กำละ5 บาท
10 บาทก็มี
ผักซี่เฮานี่เด้แม่
10 บาทค่ะ
ผักซี่10 บาทเด้อจ้าพี่น้อง
จ้า
เป็นตาจะอ่อนคักจ้า เพิ่นว่าปลอดสารของบ้านเฮาจ้าปลอดสาร อันนี้ก็เป็นดักแด้ ดักแด้เป็นหอยแครงใหม่ๆก็มีจ้า ตลาดน้อยๆหมู่บ้านตำบลก็สิประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง ปลาแดกก็มี ตลาดน้อยๆตำบลบ้านเฮาก็สิประมาณนี้จ้าแม่ค้าอาจจะบ่หลายแน่แต่ว่า บ่หลายก็คือหลายคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้องคนก็ออกมาหลายคือเก่า หอยหยังนี่จ้า
จุบค่ะ
หอยจุบถุงจักบาทเอ้ย
20 บาทจ้า
20 บาท
จ้า
ผำเฮานี่เด้
ไข่ผำ10 บาทจ้า
มาไข่ผำก็10 บาทแม่นบ่จ้า
ตัวจิ๋วแต่แจ๋วจ้า
ไข่ผำนี่เฮาสอนมาเองแม่นบ่จ้าคือไข่ผำเลี้ยง
จ้าล่างมาแล้วเลี้ยงเองค่ะ
โอ้เลี้ยงเองจ้าเลี้ยงเองน้ำสิสะอาดสะอาดเด้อจ้าพี่น้องนี่ กระสอบใหญ่ๆเลยจ้ากระสอบละ20 บาท
10 บาท
10 บาทพะนะจ้า สาวสอนฟังผิดจ้าพี่น้องกระสอบละ10 บาทเด้อจ้ามื้อนี้ให้แม่ค้าขายดีๆนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า คนก็กำลังเริ่มมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เขาเจ้ากำลังเริ่มมาซื้อของแล้วเด้อจ้า เพราะว่าเป็นตลาดหมู่บ้านคนก็จะออกมาหลายแหน่จักหน่อย นี่ที่เด็ดจ้าพี่น้องมา หมูปิ้ง ควนห่อยๆหอมหวนๆล่ะจ้านี่ อันนี้ย่างใหม่ๆเลยเด้อจ้านี่ ย่างใหม่ๆเลยมีหูมีหน้ากากมีทุกอย่าง หอมตำดังเลยจ้าพี่น้อง ถามแม่เพิ่นเบิ่งก่อนแม่หมูชิ้นจ้าบาทจ้า
35 3 ชิ้น 100จ้า
35 บาท3 ชิ้น 100นี่รวมได้ทุกอย่างแม่นบ่จ้า
ได้ค่ะ รวมได้เลยจ้า
บ่ว่าสิเป็นหน้ากากบ่ว่าสิเป็นหูเด้อจ้า
หน้ากากเป็นเนื้อคอแมนค่ะ รวมได้
เป็นหู เป็นเนื้อก็รวมได้เด้อจ้าพี่น้อง
เนื้อคอเนื้อติดมันรวมกันได้ค่ะ
รวมได้ทุกอย่างเลยเด้อจ้า35 บาท3 ชิ้น 100จ้าคลิปนี้ผู้ใดกะเข้ามาเบิ่งแล้วกะสาวอักษรกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะในเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า